แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกสาวแอบอ้างใกล้ชิดคนสนิท เรียกได้ว่าหลังจากที่สาวแมทภีรนีย์ออกมาบอกว่าได้เลิกรากับหนุ่มสงกรานต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มีหญิงสาวรายหนึ่งอ้างว่า มีพี่ที่เป็นคนสนิทของแอฟทักษอรและอยากจะบอกความจริงอีกครั้ง ที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแอฟสงกรานต์แมท โดยหญิงสาวคนดังกล่าวได้โพสต์ในทวิตเตอร์บอกว่าอยากออกมาพูดถึงคุณแมทอีกครั้งในฐานะ ที่มีพี่ที่สนิทเป็นคนสนิทของคุณแอฟ คุณแมทไม่ได้คุณส่งมาจากใครไม่ใช่มือที่ 3 ไม่ได้ทำให้ใครเลิกหรือหย่ากันทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแอฟและคุณสงกรานต์ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว คุณแอฟไม่ได้ติดใจและไม่ได้มีปัญหาใดๆเรื่องนี้เลยแมทภีรนีย์ เอาจริงๆ สงสารคุณแมทนะเป็นสนามอารมณ์ของคนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆ มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ถ้าไม่ชอบจากการสัมภาษณ์อันนี้เข้าใจได้เขาดูแรงดูมั่นแต่ย้ำอีกครั้งว่า เขาไม่ได้แย่งของใครมาและเขาไม่ใช่มือที่ 3 เลิกโทษเวรโทษกรรมใดๆ คบแล้วไม่ใช่ก็ต้องเลิกแมทภีรนีย์กล้าพูดอีกครั้งว่าไม่ใช่แฟนคลับคุณแมท รวมถึงคุณแอฟแต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกัน สงสารเขาอะโดนด่าเรื่องนี้มากี่ปีงานในวงการไม่กล้ารับ เพราะกลัวกระทบคนอื่นๆ ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่มีฝีมือในการแสดงโคตรดีเลยนะ และยิ่งประโยคที่เขาบอกว่าวันนี้ให้ซ้ำเติมมาได้เลยเขาต้องเจ็บขนาดไหนแมทภีรนีย์หลังจากนี้ขอให้โลกใจดีและอ่อนโยนกับคุณแมทมากๆ move on ได้แล้วพวกชาวเน็ตแมทภีรนีย์ ล่าสุดทางแอฟทักษอรได้ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง IG Story ของตัวเอง โดยเจ้าตัวชี้แจงข้อเท็จจริงเอาไว้ว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ขอความกรุณาอย่าแอบอ้างคนสนิทและแฟนคลับแอฟค่ะ